เบิ่งเนาะเจ้าสมลีอยู่ดีแท้แม่ผู้งาม แม่คนสวยเบิ่งแน่ค่ะโอ้ยแต่ว่าหางเน่าเด้อค่ะเพื่อนๆบ่แม่นเน่าดอกมัน รู้สึกว่ามันสิแก่เนาะโอ้ยเนาะ โอ้ยเฒ่าแล้วค่ะ เอาบ่ได้ เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเพื่อนๆเจออีกแล้วค่ะสองดอก ดอกที่สามจักแม่นยังมาเตะมันค่ะ ที่สิแม่นสัตว์นี่แหละมาเตะมันเนาะ แต่ว่าเบิ่งดอกนี่ โอ้ยห้อยหยังกินหล่อนกับบ่รู้คือกัน ดอกนี้กะ โอ้ยยังงามอยู่ค่ะ งามอยู่เพื่อนๆ สวยอยู่ค่ะสวยอยู่ สวยอยู่ ดอกแรกค่ะดอกแรก ดอกงามๆดอกแรกค่ะ เจออีกแล้วค่ะดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่ งามอยู่ค่ะ ได้สองสามดอกแล้ว อ้าย ดอกนี้เพื่อนๆ อุ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่ใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ขนาด
แซ่บที่ไหนป้า
อุ้ยงามอยู่บ่ทันได้เฒ่า แต่ว่าขายังอัน บ่รู้ว่าขามันสิได้บ่เบิ่งเด้อตัดเบิ่งกัน อุ้ยได้อยู่ได้อยู่บ่มีหนอนเลย อุ้ยดอกใหญ่กะดอก อุ้ยดีใจดีใจได้ดอกใหญ่ ได้เต็มคุแล้ว <laughs> วันนี้เอากระคุมาค่ะกระตามันหน่อยโพดย่านมันเต็มไว้ เลยเอากระคุเลยมื้อนี้เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เจออีกแล้วดอกนี้ดอกใหญ่คือกันค่ะ อุ้ยเบิ่งเนี่ย กำลังแกงเพิ่แซ่บเลยนี่ ตัดขาเบิ่งก่อนค่ะ อุ้ยขาบ่อันมีหนอนเลย อุ้ยกำลังแซ่บเลยค่ะนี่ ดอกใหญ่ๆ ได้สองดอกแล้วค่ะดอกใหญ่ๆ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เจออีกแล้วเจออีกแล้วโอ้ยดอกสวยๆ ดอกสวยเลยค่ะ ตัดขากัน อุ้ย บ่เน่าเลย ขาบ่เน่าเลยค่ะงวดนี้ โอ้ดอกงามดอกใหญ่ เบิ่งค่ะ ได้หลายดอกแล้ว หาต่อค่ะหาต่อเจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้อันนี้คือสีดาวโอ้เน่าอิหลิค่ะ เน่าค่ะดอกนี้ เน่าอิหลิ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆดอกนี้งามงาม โอ้ย งามค่ะ กำลังเป็นตะกินเลยค่ะอุ้ยมาเจออีกแล้ว ดอกนี้ยังดอกใหญ่ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าซุ้มนี่บ่แมนเด้อค่ะอันนี้เห็ดเบื่อ เห็ดกินบ่ได้ค่ะโอ้ยดอกนี่แหม่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยสองดอกค่ะสองดอกติดกัน สองดอกติดกัน สองดอกค่ะเพื่อนๆ ติดกัน มันออก มันสิออกเป็นหมู่เลยเด้อค่ะ อันเพิ่นว่าถ้ามันเห็นดอกหนึ่งนี่ต้องหา ต้องหาอีกว่าซั่นว่า อุ้ย กำลังสวยเลย อุ้ย ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ มื้อนี้ได้แต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้ ดอกบานๆ เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้ว อยู่ในป่า อู้ ขานี่ ดอกนี่ขางามๆ เลยค่ะ เบิ่ง กำลังสวยเลย ตัดขากันค่ะ โชคดีมื้อนี้อันมีแต่อันขาบ่มีหนอนไหมคะ บ่มีหนอนเลย อันนี้จักฮอยเขาเตะแต่ยามใดนี่ เอาหมวกมัน เอาแต่หมวกมัน โอ้ย มึงดอกนี่เพื่อนๆ เอาบ่ได้เนาะ ตาเสียดายแท้ เน่าแล้ว มึงดอกนี่เพื่อนๆ อยู่ในหลืบพุ้น อย่าแม่นป้าปุ๋ยบ่เห็น โอ้ ขางามๆ โอ้ บ่ต้องเอามีดตัดก็ได้ค่ะ เอามือลูบออกเอา ได้หลายเติบแล้ว เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เจออีกแล้วค่ะ โอ้ย ดอกนี่ไง เบิ่งเพื่อนๆ เห็นบ่ มีผู้ใดเห็นนำป้าปุ๋ยบ่ค่ะ เห็นบ่เพื่อนๆ มันลี้อยู่ เบิ่งแน่ เอ้ย พุ้นน่ะ กำลังงามๆ เลยค่ะ กำลังงามๆ เลย บ่ทันได้เฒ่า บ่หนุ่มเกินไป เพื่อนๆ โอ้ย มันจะดอกบานเลยมื้อนี้ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ ดอกนี่แม่ ดอกนี่ค่ะ เบิ่งขามัน โอ้ย ขามันยาวแท้ <laughs> เป็นเห็ดที่ขายาวมากเลยค่ะ เบิ่ง <laughs> ขายาวมาก เพื่อนๆ เห็นยังบ่คะ เบิ่ง เบิ่งดอกนี่ โอ้ย อีแม่เอ้ย เจ้ามาลี้อยู่ไกลอยู่ไหนแท้ เบิ่งค่ะเพื่อนๆ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สองดอกอยู่นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งค่ะ แต่ดอกบ่ใหญ่เนาะ ดอกบ่ใหญ่ก็เอาค่ะ โอ้ย ห้อยหยังกินหล่อน อู้ พุ้นอีกดอกหนึ่งทั้งพุ้นค่ะ พุ้นดอกหนึ่งอยู่พุ้นค่ะ เพื่อนๆ พุ้น เดี๋ยวป้าปุ๋ยสิพาเข้าไปเบิ่ง เอาดอกนี้ก่อนค่ะ กำลังสวยๆเลยค่ะ เบิ่งเด้อป้าปุ๋ย <laughs> เบิ่งเพื่อนๆ เบิ่งป้าปุ๋ยสิพามุดเข้าไปเอาดอกนี่ นอนเก็บเอาเด้อค่ะเด้อ นอนเก็บเอาค่ะ เบิ่ง โอ้ย ขาแม่ โทษเด้อเพื่อนๆเด้อ เบิ่งขาหล่อนค่ะ ราคาหล่อน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อีกอันดอกหนึ่งขามันเน่า ป้าปุ๋ยก็เลยตัดออกหมดค่ะ นี่ได้หลายเติบแล้ว แต่ว่ามีแต่ดอกมันบานเด้อค่ะมื้อนี้ มีแต่ดอกมันบานค่ะ โอ้ย มาเจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สองดอกค่ะ สองดอก เบิ่งค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิบานหมดแล้ว โอ้ยเนาะ บานหมดแล้วค่ะ แต่ดอกนี้ยังบ่บาน ดอกนี้งามอยู่ค่ะ งามอยู่ดอกนี้ ขายาวยาว ป้าปุ๋ยว่าขามันบ่แซ่บ โอ้ย ดอกนี้เน่าแล้วค่ะ เน่าแล้ว ดอกใหญ่ๆเน่าแล้ว ได้ดอกเดียว โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่งเพื่อนๆ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว โอ้ย ย่านมันเฒ่าอยู่นี่ ดอกนี้ก็ได้ โอ้ย เฒ่าอีหลีค่ะ เฒ่าอีหลี มันเป็นเชื้อรา บ่เอาดอก มันเฒ่าแล้ว มันเน่าแล้ว เจออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่งเพื่อนๆ โอ้ย สัวสิเห็นแต่ละดอก ตาบ่ดีบ่เห็นเด้อค่ะ โอ้ย ดอกงามๆ หืม เตี้ย ดอกงามค่ะ ดอกงามๆ โอ้ย ดอกนี้เพื่อนๆ ป๊าด อยู่ในหลืบเนาะ มีผู้ใดหาเห็นค่ะ เบิ่งแน่ อุ้ย ยังงามอยู่ค่ะ ยังงามอยู่ เธอยังสวยอยู่นะคะ เธอยังสวยอยู่นะคะ ถ้าเห็นดอกหนึ่งแล้ว เราต้องหาไปเรื่อยๆค่ะ มันก็สิขึ้นอีก ไปเรื่อยๆเนาะ ได้หลายเติบแล้ว อุ้ย เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ หล่อนสิอยู่ในหลืบเด้อค่ะเด้อ ต้องพีอ่ะ โอ้ย ก็สิเฒ่าแน่จักหน่อยค่ะ แต่ว่า โอ้ย แต่ไปเอาสปอร์เขาออกเนาะ ฮะ ฮ้อนเต ไปเอาสปอร์เขาออกค่ะ